น่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านผู้สมัครด้วยนะครับ
<laughs> หาเสียงเลย
หาเสียงเลย
ท่านต่อไปนะครับ
บอกเบอร์พร้อม
ขออนุญาตเชิญ ว่าที่ร้อยตรีภูมิพันธ์บุญมาตุ่นจากจังหวัดบึงกาฬครับ
ไม่เป็นไร
ท่านที่สามเป็นสุภาพสตรีท่านแรกนะครับ คุณณภาพัฒน์ อัญชสานิชมนจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณ สลักจิตติยะไพรัตน์ครับ จากจังหวัดเชียงรายครับ
โอ้ย
แฟนคลับเยอะนะครับท่านนี้แฟนคลับเยอะนะครับ
หน้ามานี่
แม่สวัสดี
ท่านต่อไปนะครับคุณ นฤมลสัพพโสจากสกลนครครับ ต่อไปเป็นสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณยนลดาหวังสุภกิจโกศลจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
<laughs> เชิญพี่
ครับขออนุญาตเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ ท่านต่อไปนะครับขอเชิญคุณวิวัฒชัยโหตระไวยสยะจากศรีสะเกษครับ
<laughs>
ลำดับต่อไปครับ คุณบุญถินประทุมลีจากจังหวัดมุกดาหารครับ ครับและท่านสุดท้ายที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับ นั่นคือคุณ วุฒิไกรช่างเหล็กจากจังหวัดหนองคายครับ นี่เป็นเก้าท่านนะครับที่จะเปิดตัววันนี้นะครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ กล่าว อะไรเล็กๆน้อยๆกับ ผู้สมัครนายกอบจ ของพรรคในครั้งนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญท่านนายกและท่านหัวหน้าพรรคครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
นายกเชิญครับ เออยืน
ครับ
เอาไม้ลอยไหม
เอาไม้ ไม่ได้ได้เอาไม้นุ่นดีกว่าเอาเอาไม้เด้อ ขยับขยับมาใกล้ๆนายกนิดนึงครับ
ค่ะก็ อ๋อสระแก้ว สวัสดีนะคะ ก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวเพื่อไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ลางานมานะคะทำกิจกรรมนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยงานท้องถิ่นนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ งานท้องถิ่นก็คือจะเป็นงานที่เราจะสามารถเปิดโอกาสที่เราจะได้เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยที่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนมากนะคะ คือสิ่งนี้เนี่ยเราก็พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับการดูแลท้องถิ่น นโยบายของรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ท้องถิ่นให้มากที่สุด เพราะว่ายิ่งเรากระจายอำนาจลงไปเนี่ยประชาชนก็ได้รับการดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต่อจากนี้นะคะเราก็ที่เราส่งมาเนี่ยอันนี้ตอนนี้มีอยู่เก้า เก้าคน เก้า จังหวัดนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยที่สำคัญแน่ๆเลยคือว่าทุกๆท่านเนี่ยก็จะมี ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทย การดูแลพี่น้องประชาชนแบบพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้เองส่วนกลางเองก็พยายามจะดูแลในภาพของมุมกว้างมุมมุมใหญ่ ภาพรวมว่าเราสามารถดูแลประเทศดูแลพี่น้องประชาชนโดยรวมได้ยังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อส่งต่อให้ถึงท้องถิ่นของเพื่อไทยเองเนี่ยเราก็จะได้ประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อที่จะคล้องนโยบายของท้องถิ่นกับของส่วนกลางเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆพรรคเพื่อไทยของเราเราทราบดีอยู่แล้ว สสทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเราต้องการจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดจริงๆ ทุกพื้นที่อย่างที่ดิฉันพูดมาเสมอมีปัญหาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้คนที่พี่น้องประชาชนรู้จักไว้ใจ แล้วก็รู้ว่าคนเหล่านี้ทุ่มเทให้กับพื้นที่จริงๆ ทุ่มเทให้กับจังหวัดเหล่านั้นจริงๆนะคะ เราก็จะได้เสียงของความมั่นใจกลับมาอย่างหลายจังหวัดที่เราได้ชนะการเลือกตั้งอบจไปแล้ว หลายจังหวัดที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขอเอ่อแสดงความภาคภูมิใจนะคะ ที่แต่ละพื้นที่นั้นดูแลพี่น้องประชาชนดีจนได้รับความไว้วางใจ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะขอฝากเก้าท่านนี้นะคะ ไปดูแลพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมในจังหวัดต่างๆ และแน่นอนว่าการดูแลนี้ต้องเป็นการดูแลที่ดีนะคะ แล้วก็รับฟังปัญหาของพี่น้องที่เดือดร้อน แล้วก็พัฒนาจังหวัดตัวเองเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้ประสานกับส่วนกลางได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจนะคะว่าในเก้าคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ รู้จักพี่น้องประชาชนในจังหวัดของตัวเองอย่างดี รู้วิถีชีวิต รู้ความต้องการเป็นอย่างดี และแน่นอนว่านโยบายทุกอันอย่างปีหน้านี้ที่พูดว่าต้องเป็นปีแห่งโอกาสนะคะ โอกาสต้องกระจายไปถึงท้องถิ่น ต้องกระจายไปถึงพี่น้องประชาชนในอำเภอทุกๆอำเภอ อย่างการศึกษาที่บอกว่าก็ต้องกระจายทุกอำเภอหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอ จริงๆเหล่านี้แหละค่ะท้องถิ่นเหล่านี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวประสานระหว่างกลางสู่ท้องถิ่นเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องขอฝากพี่น้องประชาชนในทุกๆจังหวัดที่ยืนตรงนี้ด้วยว่าขอฝากอบจ.ของเพื่อไทยนะคะไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนะคะแน่นอนว่าถ้า คนเหล่านี้ไม่ทำงานหนักไม่สู้พรรคเพื่อไทยไม่เลือกแน่นอนนะคะไม่เลือกมาลงสมัครแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะแล้วก็เมื่อถ้าได้รับเลือกตั้งเนี่ยต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่สุดความสามารถเพื่อก็จะได้แบ่งเบาภาระของกันและกันด้วยนะคะก็มั่นใจได้เลยว่าเก้าคนตรงนี้นะคะจะดูแลพี่น้องประชาชนของจังหวัดตัวเองอย่างดีที่สุดแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวตัวดิฉันเองนะคะจะคอยเอ่อเรียกมาเช็คกันบ้านบ่อยๆนะคะก็จะได้ เป็นมีมีการบ้านส่งที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะทำเพื่อประเทศชาติเพื่อน้องประชาชนอย่างเต็มที่วันนี้ก็เปิดตัวเก้าคนอย่างสวยงามนะคะขอเสียงตบมือให้กำลังใจทุกคนด้วยค่ะ สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการถ่ายรูปรายจังหวัดนะครับเชิญท่านนายกยืนตรงกลางก่อนนะครับท่านนายกยังขยับไปไหนไม่ได้นะครับท่านพอมีเวลานะครับ เอาขอขอถ่ายภาพรวมก่อนครับทั้งทั้งทั้งท่านท่านเลขาพรรคเลยครับเชิญครับ ขอขอถ่ายภาพรวมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเป็นการถ่ายรูปแยกจังหวัด กับ ผู้สมัครอบจและสสในจังหวัดของท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านสส ที่อยู่ในที่ประชุมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปนะครับ โคราชยังไม่ต้องไปไหนนะครับโคราชนะครับยังอยู่นะครับ รัฐมนตรีปุ๋งครับ พี่บอยบอกว่าส่งน้องสาวลงเหรอครับ ครับถ่ายรูปรวมเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเอ่อ รายจังหวัดนะครับท่านเลขาอยู่ก่อนนะครับอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเอาจังหวัดแรกเลยครับขอเชิญจังหวัดน่านครับคุณนพรัตน์ถาวงศ์ครับสสน่านครับเชิญท่านสสพี่หมอของเราครับ ให้ท่านนายกท่านหัวหน้านะครับได้มอบเป็นหนังสือจากกรรมการบริหารพรรคใช่ไหมครับท่านเลขา
ณัฐพงศ์
จังหวัดสสน่านเชิญครับ กิตกิตทำปกเสื้อดีๆหน่อยครับคุณกิตครับปกเสื้อสวยๆครับ